EP 0นะครับ 3 2 1
Design Unknown รายการที่จะชวนคุณดำดิ่งลึกลงไปในโลกแห่ง design เพื่อให้คุณเข้าใจที่มาและเห็นคุณค่าของ design ในมุมที่น้อยคนนักจะพูดถึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูซี่โมโนสโตนค่ะ
ครับ แล้วก็ PK นะครับ host ประจำรายการ 2 คน วันนี้เราเป็น EP 0
อาฮะ EP 0อะไรยังไง PK
EP 0 คือจริงๆ เราทำ podcast ไปเกือบ 10 ตอน 10 กว่าตอนละ ผ่านมา 1 ปี
อืมอืม
แล้วก็ไม่เคยมี EP 0 สักที
ความรู้เน้นๆหนักๆตลอด
ทีนี้เราก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเราทำรายการนี้ขึ้นมาทำไม ต้องบอกก่อน background ของผมเป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์
อ่า
นักพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็จะอยู่ในโซนของ Research and Develop
อ่า
R&D หรือว่า Zero to One คุณมีไอเดียศูนย์เป็นฝุ่นๆมาเลย เราก็ขึ้นมาเป็นอะไรสักอย่างให้จับต้องได้ทำอันนี้มาอยู่ประมาณ 10-15 ปี 20 ปีได้ละอ่ะ
อู้20 ปีแล้ว
เดาอายุได้เลยตอนเนี้ย
อย่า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 ไม่อยากถูกเดาเหมือนกัน
ก็อยู่ในวงการที่แบบเราต้องเคยชินกับความลุ้นๆอยู่ตลอดนะเนาะ
ลุ้นทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราทำอะไรกับที่มันไม่เคยทำมาก่อน
อ๋อหมายถึงแบบผลิตภัณฑ์อันใหม่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
Product Development Research and Develop อย่างเงี้ยมันคือ unknown อ่ะ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าปลายทางแล้วมันจะเป็นยังไง
ใช่ โอ้โห ยากมากเลย สมมติลูซี่มี background เป็น fashion designer
ใช่แล้วค่ะแฟชั่นดีไซเนอร์สไตลิสต์ตอนนี้ก็ทำคอนเทนต์ด้วย
ตอนออกแบบแฟชั่นอะเสื้อผ้าสำหรับง่ายๆก็ได้
อืมอืม
winter ก็ได้
อ่าสมมติ winter ปลายปีนี้
winter มันคืออนาคตอะมาบอกลูซี่ตอนนี้ลูซี่มีภาพในใจแล้วเหรอ เห็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในปี 2024 winter ยัง
คิดว่าแฟชั่นอาจจะต่างจาก product นิดหน่อย เพราะว่าแฟชั่นส่วนมากมันจะเป็นการรวมเอา character แบรนด์กับเทรนด์มารวมกัน เราก็อาจคิดในใจคร่าวๆแล้วว่ามันจะมีทรงแบบนี้ silhouette แบบนี้สีแบบนี้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันมีการ forecast trend มาก่อนแล้ว ถึงเวลาเราก็ต้องแบบไป research and develop อะไรก็ตามให้สุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นเสื้อผ้าที่โอเคลงตัวกับ season นั้นกับแบรนด์นั้น
เอาพูดตรงๆก็คือเห็นลางๆจางๆฝุ่นๆเห็นบรรยากาศรู้
อืม
feel แต่จะเป็นอะไรเรายังไม่รู้จนกว่าเราลงมือทำมันถูกไหม
แล้วแต่บางเคส
อย่างสมมุติมีวัสดุใหม่มาอันนี้เป็นผ้าที่กันน้ำกันฝุ่น PM 2.5 ได้เลย
สมมุติว่ามันมีภาพแบบไหนใช่ไหมเราก็ต้องผ่านการ test หลายอย่างเช่น test การซักการเย็บอืมอืม
สมมตินะแล้วมันมีสารเคลือบพิเศษบางอย่างแล้วอยู่ดีๆเราไปตัดปุ๊บไอสารเคลือบมันมีรอย crack รอยอะไรออกมา
วิตาย
เห็นว่าตกใจเลยทีนี้เราก็ต้องรู้แล้วว่า process ที่เราจะตัดมันอ่ะควรจะทำยังไงให้ไม่มีรอย crack แล้วไอตัวเคลือบมันยังคงสภาพได้ดี
เผลอๆอาจจะต้องไปทำตัวเคลือบใหม่ก็ได้นะ
เห็นป่ะมันคือ unknown ไปหมดเลยคือจริงๆแล้วอยากให้ความ
อืม
unknown อะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติก็เลยทำ Design Unknown อันนี้ออกมาเพื่อให้ความ unknown เนี่ยมันถูกพูดถึงในมุมง่ายๆอย่าตก ใจเวลาคุณพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไร เวลาคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเราต้องการอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากเลยที่คุณจะไปเจอสิ่งที่มันไม่เคยรู้มาก่อน
เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด
สิ่งที่ไม่คาดคิดแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยแหละคือ opportunity
อืม
ดังนั้นรายการ Design Unknown คือเราอยากให้เรื่องราวพวกเนี้ยเรื่องงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ เรื่องการที่ใครสักคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของแบรนด์ เป็นเจ้าของไอเดีย กล้าที่จะเดินออกมาทำในสังคมของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสังคมยุคอุตสาหกรรมเนาะ
ใช่ใช่
สังคมยุคอุตสาหกรรมที่ผ่านมาเนี่ยมันคือการที่ต้องปั๊มเยอะๆเราห้ามผิดห้ามพลาด
perfectionist เหรอ
perfectionist พอมันห้ามผิดห้ามพลาดกันอยู่เรื่อยๆพอคุณไปทำอยู่บริษัทใหญ่ๆ คุณแบกรับความรับผิดชอบเยอะๆ
ได้ยินประโยคนี้บ่อยเลยบอกว่าถ้าออกแบบมาแล้วขายไม่ออกใครรับผิดชอบ
เห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะไม่เกิดนวัตกรรมไงคนที่ทำงานเขาก็กลัวที่จะต้องรับผิดชอบ สิ่งที่เขาต้องทำก็ต้องไปดูอะไรที่มันเคยประสบความสำเร็จอยู่แล้ว สุดท้ายก็กลับไปวนลูป
ก็เหมือนเดิม
ก็เราก็ลอกเขาอยู่ดี
อืมอืม
ดังนั้นอะไรที่เป็นนวัตกรรมอะไรที่เป็นใหม่ๆ มันจะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ ทีนี้เราก็เลยเป็นรายการที่แบบชวนคุยเรื่องเนี้ยเหมือนคุณกำลังได้ท่องเที่ยวนะค้นพบประสบการณ์ใหม่ๆ
อืมอืม
จากการทำงานของคุณแล้วผมก็เลยคิดว่าก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในความอันโนนอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ทำงานจนถึงปัจจุบันเนี่ยแหละ
อืม เอ้ยแบบนี้งาน PK ดูสนุกว่ะ
<laughs>
เหมือนเรายังไม่รู้อะไรแล้วเราก็คิดว่าทำอันนี้เราจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยตลอดเวลา
ใช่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 ก็เลยอยากเอาไอ้ความ unknown unknown อย่างเงี้ยมาเล่าสู่กันฟัง
อือหือ
อาจจะเป็นเคส success ของคนในอดีตของคนดังในวงการ design พวกนี้เขาผ่านการ unknown มาหมดแหละ
อืมอืมอืม
เราก็จะเอามาเล่าให้ฟัง บางเรื่องก็พยายามหาข้อมูลกันที่สุดแหละบ้าง
ข้อมูลแน่นอยู่นะ PK อ่ะ
โอ้ไม่ครับก็คือมีผิดบ้างผิดพลาดบ้างก็
ผิดบอกได้
ผิดบอกได้ผิดคุยกันได้ แต่ว่าวัตถุประสงค์เราจริงๆ ก็คือเรื่องนี้แหละอยากให้ความอันโนนมันถูกคุยกัน ผิดได้ซ่อมได้พัฒนาได้ก็ประมาณนี้ยินดีรับฟังทุกความเห็นแล้วก็ฝากติดตาม
Design Unknown จ้า
ครับ กด subscribe ไปด้วยนะครับ
บายบาย
ครับ